อย่าหมัดระเบิด คุณลุง อ้าว เยสโอ๊ต ฟูเกือบไป ฮึสมแล้ว ดาบนั่นค่อนข้างแข็งเลยแฮะฮึมโอ้นี่มัน ฉันจะเป็นคนหยุดคุณเอง หยุดด้วยฟองสบู่เนี่ยนะ โอ้ย ยายลูกศิษย์โง่ อย่าไปแตะสุ่มสี่สุ่มห้านะ อ่ะ อ่า ฟู อ้าไอ้บ้านี่ ไว้ฉันจะดุเธอทีหลังนะ นิกกี้จัง ทำใจดีๆไว้นะ โอ้ ท่านนิกกี้หมดสภาพการต่อสู้แล้ว เฮิมก็เพราะเธอขาดการฝึกฝนยังไงล่ะ เธอจะต้องได้รับการสั่งสอนจากฉัน ให้มองทักษะศัตรูฝ่ายตรงข้ามให้ออก เริ่มแรกดูเหมือนว่าชายผมสีฟ้านั้น บุกจู่โจมนิกกี้เพื่อเปิดช่องว่างให้เด็กสาวผมเงิน งั้นเหรอครับ อาจจะมีให้สัญญาณกันใช่ไหมเหรอครับ อาจจะแค่แป๊บเดียว แต่พวกเขาสบตากัน แม้ว่านิกกี้จะไม่รู้เลยก็ตาม สมกับเป็นคนหนู อย่างไรก็ตามการโจมตีผสมผสานที่เอาชนะท่านนิกกี้ได้จะใช้กับท่านฮีโร่ได้ผลหรือไม่ เหตุผลที่ฮีโร่ไม่รีบหยุดนิกกี้ไว้ให้เร็วกว่านั้นก็คือ ไม่ใช่แค่อยากให้เธอได้รับประสบการณ์เท่านั้น รวมถึง การรวบรวมข้อมูลของคู่ต่อสู้ จากนี้แหละคือการต่อสู้ที่แท้จริง คือคือ เป็นไงบ้างคูคูเรียมิมิ นี่แหละคือการต่อสู้ที่แท้จริง พ่อกับคนอื่นต่อสู้กันแบบนี้บ่อยๆใช่ไหมล่ะคะ น่าสินะในสงครามมันแค่แป๊บเดียวก็ตายง่ายๆ ทุกคน ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดไม่ให้ตาย การโดยครั้งนี้ก็เช่นกัน เป็นธรรมดาที่ต้องรู้สึกกลัว อย่างไรก็ตาม เจ้ามิมิบอกไว้ว่า อย่าดูการต่อสู้ครั้งนี้ พ่อไม่ให้ห้ามเจ้า นั่นก็คือเพราะการดูครั้งนี้จะทำให้ชะตาของเผ่ามนุษย์สัตว์ ถึงอย่างนั้นการดวลครั้งนี้ก็ไม่มีวันฆ่ากันเช่นกัน ไม่ว่ายังไงก็ตามข้าอยากให้เจ้าเห็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ เพราะเจ้าคือผู้ที่จะเป็นผู้นำคนต่อไป ดูให้ดีล่ะการต่อสู้เพื่อดิ้นรนของผู้เข้ารอบครั้งนี้ ค่ะ จะว่าไปรอบนี้เป็นของเราใช่ไหมล่ะคะทำไมเจ้าถึงคิดอย่างนั้นล่ะ เพราะผู้ชายคนนั้นคือฮิโร่เหลือแค่คนเดียว ฟูฟูไงก็ตาม ไม่ใช่ว่าเขาจะเสียเปรียบ หรือไม่มันก็ยังไม่ใช่ชัดเจน ผู้ชายคนนั้นคือ คนที่ถูกเรียกว่า ผู้กล้าของปีศาจเจ้าต้องยืนยันความแข็งแกร่งของเขา ด้วยตาของเจ้าเอง เข้าใจแล้วล่ะค่ะ ถึงเขาจะไม่ได้ดูพิเศษอย่างที่พ่อพูดก็ตาม เอาล่ะเหลือเจ้าแค่คนเดียวสินะฮิฮิโร่ เป็นการประสานงานที่ลงตัวมากเลยล่ะ อาจจะ ใช้ได้กับอีกฝ่ายที่ยังไม่มีประสบการณ์หรอกนะ ชีดูถูกคนอื่นเหมือนเคยเลยนะ จะทำให้นายเสียใจ หนูก็จะแสดงให้คุณเห็นสิ่งที่หนูเรียนมาเช่นกันค่ะ น่าสนใจ ถ้าอย่างนั้น เรามาเริ่มการต่อสู้รอบที่สองกันดีกว่า ฮือฮึกเป็นพลังเวทที่น่าเหลือเชื่อจริงๆฮะน่ากดดันมากกว่าเดิมอีก แบบนี้อย่างกับจอมมารเลยไม่ใช่เหรอคืออย่างนั้นแต่ของเรายังไม่เคยเปลี่ยนแปลงมัว ลุยค่ะอ๋อ พอคิดดูดีแล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราสู้กันแบบจริงๆจังมันน่าสิมันจะดีกว่าถ้านายแพ้ไปแบบนี้ เลิกทำตัวโอดดีได้แล้ว ไอ้สีตาเอ้ย หนวกหูนะไอ้เจ้าโลลิคอนจอมโหดอ่ะ ไปอะไรแบบลุงแค่นั้นปกป้องยายเปียกไม่ได้หรอกนะ ว่าไงนะอย่าโอดดีฮีโร่ เยอะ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  กี่ครั้งแล้วนะที่ฉันเข้ามาใกล้ขนาดนี้น่ะ เขี้ยวสายฟ้า อันที่สองชี อ่าสวยทำได้ดีมากมัว งั้นเหรอจงใจเปิดช่องเพื่อให้มุมมองของฉันแคบลงทำได้ไม่เร็วนี่ทั้งสองคน เฮ้ยเขียนด้วยมือซ้ายด้วยเหรอ ทั้งที่คิดว่าผนึกไม่ให้ใช้เวทอักษรได้แล้วแท้ๆมันจะสะดวกกว่าถ้าเขียนได้แค่สองมือนี่คงแสดงให้พวกนายเห็นแล้วสินะว่าฉันพัฒนามาแค่ไหน ยังไงก็ตามยายเปียก งั้นเหรอใช้เทคนิคลับได้เก่งขึ้นแล้วนี่ นั่นก็เพราะว่าหนูพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะได้สู้เคียงข้างกับคุณฮีโร่กับคุณลุงให้ได้ยังไงล่ะคะ สุดยอดใช่ไหมล่ะ นั่นมัวยังไม่ได้ใส่สุดเลยนะ อย่างนั้นที่เราแสดงให้เห็นคือพลังของพวกเราเอง คุณลุงข้างหลังอะไรกัน ถ้าฉันอยู่ตรงนี้นายก็อยู่ในระยะของฉันเหมือนกันในระยะแค่นี้นายหวังพึ่ง จากของยายเปียกไม่ได้หรอกนะ เอานี่ไปกิน ไม่มีแรงต้าน อ้าว งั้นเหรอนี่มัน กายร่างสินะ ถ้านายสู้กับท่าน คุโรจิแล้วนายก็จะรู้สินะใช่นี่คือเทคนิคสูงสุดของฉัน ระเบิดผกผัน จากนี้แหละคือของจริงฮีโร่ ก็เอาสิ ทุ่มพลังทั้งหมดมาที่นี่ซะ